ได้ส่งน้ำมาเข้ามา
สวัสดีครับผมสวัสดีมินแคนแฟนหมอลำครับสวัสดี FC หมอลำไกลหน่อยเดี๋ยวเอาไหม เอามาเป็นพี่เอของเจ้าได้มั้งครับเดี๋ยวผมใส่มิกผมแล้ว เอาชุดเลนของผมเขามีผมมาลิงมาพี่เอเจ้าโอเคเนาะไม่ใส่ของเจ้าไปเลยง่ายดีครับ เรามาดูชุดเครื่องเสียงครับพี่น้องโอ้ทีมงานกำลังสู่ด้วนนะพี่น้องครับแม่ พี่น้อง นี่ครับชุด เดี๋ยวจะข้าวกันเนาะจังเสร็จระบบให้พวกเจ้าแล้วกันเดี๋ยวก็เสร็จระบบกัน
ไอ้เขาเล่นจักโมงนี่
ก็ล่อพระเพิ่นแล้วแล้วครับ ล่อพระครับพระเพิ่นที่ มีชุดนั่นอยู่ผมว่า เจ้าภาพว่าล่อพระก็สิประมาณทุ่มกว่า2 ทุ่มแล้วครับผม ครับเพราะว่าเพิ่นที่สวดนั่นก่อนครับสวดพระแรงแล้ว นะครับผมร่างการงานสั่ง ประมาณนั้นแหละครับทีมงานกำลังเล่งนะครับ อ่ะผู้ใดเป็นเจ้าของอันนี้ขอ คุยทำแนนสวัสดีครับไป
นี่ครับ
บ้านอยู่ไสครับผมนี่
อยู่ท่าละขาวครับ
ใกล้ๆนี่บ่ด้วยนี่โอ้ยบ้านหมอลำแถวนี้ตัวนี้
ครับ
นาวัดเอาไปที่ใกล้ๆตัวนี้
ครับผม
มีชุดใดเนี่ยชุด4x4ชุดใดมีไงวะ
มี
อย่างใหญ่เลย
6x6 ครับ
6x6
ครับ
6x6นี่เป็น6x6 6x6ก็น่าจะประมาณคล้ายๆตัวนี้เนาะ แต่ 6x6เนี่ยเดี๋ยวขอแพนไปก่อน
ใช่ครับ
6x6ก็น่าจะประมาณตัวนี้ ไปตามงบประมาณของเจ้าภาพเนาะ
แล้วแต่เจ้าภาพเขาจะหา
เดี๋ยวแต่เจ้าภาพหา
ครับ
อันนี้กันฝนบ่นี่ ฮะ
กันน้ำเขาครับเอ้ยกันน้ำออกครับ
เอานี่ต้องห่อนี่ ต้องห่อนะครับเนาะต้องห่อ
ครับ
เป็นยังไงนานี่เล่นยากไหมนานี่เล่นยากไหม
ยากครับรบฝนจะตกไหม
นี่แล้วเนาะแต่เรามีเต้นอยู่ถ้าปล่อยๆก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกเนาะ
ครับผม
มันอยู่ยังไงอยู่ใต้ฟ้ามันเป็นชุลฮุกทำไง เห็นไดครับ ขอรีวิวจุดนี้หน่อย
ได้เลยครับ
ไปขึ้นไปผมหน่อย ไม่ผมหน่อยขึ้นมาข้างบนหน่อยเจ้าของเครื่อง ขอรีวิวให้หน่อย อู้อลังการพี่น้องครับผม มิกใส่ของยังครับมิกครับ มิกอะไรครับผม
ซาวปูเอ้ยซาวเบสครับ
ซาวเบส 16U นะครับผมเป็นดิจิตอล ล่าสุดเลยนะครับแม่ง อู้ เบสใส่ยังครับ
ใช่ของโปรยูโรของโปรยูโรเทคครับ
โปรยูเทค
ครับ
ตัวนี้อยู่ บอกราคาได้ไหมครับ ถึง 30,000ไหม
20,000 24,000ครับ
นี่มีปัญหาถ้าเราเล่นอยู่ต่างแล้วเขาเล่นอยู่ต่างจังหวัดนี่มีปัญหากับไฟป่ะครับ
มีครับ
มีนิดหน่อย
ครับ
ต้องผ่านตัวนี้แล้วเนาะ
ครับ
ต้องผ่านตัวนี้แต่ก็ยังมีผลนี่เรา
แต่ก็เล่นได้ครับ
เล่นได้แต่ถือว่าแต่ว่าก็ไป
เล่นได้ ครับแต่ก็จะไม่อิ่ม
จะไม่อิ่ม
ครับ
แต่ถ้าเป็นเครื่องปั่นก็ถึงจะอิ่มเนาะ
ครับผม
เพราะว่ามันตัวใหญ่มันเป็นแปลงมันเป็นหม้อแปลง
ครับ
เอาปลานี่มันยังอยู่ถ้าเป็นค่าดีมันอันตรายเนาะ
ครับผม
ไฟนกไฟหน่อยเล่นได้จริงแต่ไม่อิ่มนะ
ครับผม
ค่าดีอ่ะ เห็นบางคนนี่กล้าซื้อ บางคนเขาเล่นเขาซื้ออันนี้นี่เด้ ผมเห็นเขาซื้ออัน ทาบตัวใหม่กล้าสุด ผมกล้าบอกเลยว่า4 บาทขึ้น
ครับ
มันมี4 channel กับ2 channel ตัวใหม่ล่าสุดอ่ะป๊าดผมไปรีวิวปัดโท ตัวละ4ขึ้นไหม
อยากเล่นอยู่ครับแต่มันแพง
แมนเนาะ
ครับ
เราเล่นตามลังเราดีกว่าเนาะ
ครับ
อันนี้ก็สู้ได้เหมือนกันแหละ ผมว่า เพราะว่าบางครั้งเราไปงานเราเจอแบบเรื่องราคาด้วยเนาะ
ครับผม
ถ้าเราเอาราคานั้นมาสิตัวเดียวเราก็มีผลเนี่ย
ใช่ครับ
โดนน้ำโดนอะไรอีกเนาะโอ้มันเสี่ยง
ครับผม
เบสนี่ใช้ของอะไรครับเบสครับนู่นเบสครับเบสพี่น้อง
บีวีครับ
BV โอ้ค่ายดังตอนนี้ BV ค่ายดัง อลังการ ถือว่ายังดีนะครับ ยังมีขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ถือว่ายังดีนะครับ ยังเพิ่นเนี่ยมาซอยทีมงานไกลเจริญเศร้าพี่น้องครับ ทุกอย่าง มาตรฐานครับพี่น้องครับว่าจะเป็นดินเป็นปักโอ้โหสุดยอดเลยพี่น้อง อาจจะหนักหน่อยก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ในอนาคตมีคิดว่าอาจจะมี ทัดเรามีแล้วแต่สูงกว่านี้ใช่ไหมครับ
มีครับ
ตามงบ
มีครับ
ทัดมีโดมดา
ทัดหนาสองโดมไม่มีครับ
โดมไม่มีในอนาคตจะต้องมีใช่ไหมในอนาคตต้องมี
ครับผม
แต่ว่าไม่แนะนำต้อง safety อย่างดีนะ
ใช่ครับ
ตะป๊อกรู้จักป๊อกซาวไหม
ไม่รู้จักครับ
ป๊อกน้องคิดตุนเนี่ย
ครับ
ปิวทั้งอันเลย ไปงานกับพี่อยู่ชัยภูมิอ่ะ
อ๋อครับ
มันโดนมรสุมไปสักอย่างกันมันนั่นอ่ะโอ้โห
ลมแล้วอันตรายครับ
โอ้ยขนาดอันนี้ขนาดดันคำทุกอย่างกันนะ
ครับ
เป็นไปแดงนะ โอ้สุดยอดครับพี่น้องเดี๋ยวจะสักครู่เราจะฟังเสียงกันครับเดี๋ยวทีมงานจะเอาระบบของเรามาใส่ นะพี่น้องครับ กันน้ำออก <laughs> ถือครับผู้อยู่เบื้องหลังกันตัว
ไม่ใช่กันน้ำของนะครับ
กันน้ำออก เย็นนี้เรารอดูครับเรามีแดนเซอร์ด้วยนะครับพี่น้องครับแดนเซอร์จากพัทยาเลยหมดแรง โอ้อลังการครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในงาน เข้าไปเบิ่งในงานพี่น้องโอ้ สวยสวยสวย นี่ครับ มาไฟมาไฟมาไฟนี่เป็นมาไฟหวานหรือมาไฟอะไรแม่
ไฟหวาน มะไฟหวาน
มันมีสองอย่างนะแม่หวานตากับหวานใจ
หวานใจ
<laughs> หวานใจ เบ้ โอ้พี่น้อง นี่ถ้าเป็นคนอีสานนี่หรือเป็นคนบ้านเฮาเนี่ยอยู่ที่ร้อยเอ็ดนี่เพิ่นเอิ้นขันดอกเพิงนะครับพี่น้องครับหอดอกเพิง แต่ว่าคนแถวนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นหยังครับ มันต้องมีซื้อแม่ มันต้องมีซื้อกันครับ
ไอ้ย่ายน่ะ ไปศาลเฮ็ดไอ้ เทพมหาชาติ
โอ้เทศ
อยู่บ้าน
บุญพระเวทเนาะ บ้านผมก็มีแม่บ้านผมก็มีผมอยู่ละเอียดครับ เทศมหาชาติ บ้านผมก็มีครับบ้านผม โอ้ธรรมาส แมนครับโอ้ บรรยากาศชื่นมื่นพี่น้องครับอยู่ที่บ้านบึงผ้านะครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูทีมงานเราแป๊บหนึ่งครับ มากลับมาพี่น้องครับกลับมาที่ทีมงานของเราเมื่อกี้นะครับพี่น้องครับซึ่งเราจะเอารถแห่เข้ามาแต่บ่สามารถเอาเขามาได้ครับผมก็เลยเอาทีมงานเป็นเวทีครับขอบคุณเจ้าภาพ พี่หญิงน้ำเด้อครับผมเพิ่นได้เอาเวทีมาซอยการซอยงานนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับว่านี่
สวัสดีครับ
อยู่ไสนี่
อยู่สุรินทร์
อำเภออะไร
อำเภอเมือง
นึกว่าอยู่อำเภอกาบเซิง ชอบเหลือเกินนะ มางานนี้ไม่มี
กาบเซิงก็เซิงอยู่แล้ว
ไม่สร้อยเสื้ออะไรอย่าเอามานะเก็บไว้ที่ถอดไว้ที่บ้านนะสวัสดีครับยังลูกสวัสดีครับยัง นี่อยู่อำเภออะไรนี่ หน้าตาไม่ใช่คนเมืองนะแต่อยู่แถว ศรีขอรภูมิอะไรเงี้ยสวัสดีนะเวียน เป็นไหน งานนี้จะได้โอ้ผมมีเสียมีแต่เสียรถแห่ป่ะ เสียรถแห่ ขอบคุณสบู่ทุกคนนะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องอ่ะ มาถึงนางเอกครับ กินของกับยำหัน
แกงขี้
เอาดีๆมันออกช่องเดี๋ยวแกงกินเล็กดีๆเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะบล็อกคำพูดเรา ไม่ได้เขาเพราะว่ามันเขามีสแกนไง มันหลายอย่างนะมันมีคำว่า มันมีเด็กที่ไม่เกิน18 ปีเบิ้งเด้
เอาอยู่วะเนี่ย
บ่หยังเด็กหน่อยนิดเดียวเราไม่ใช่แบบนั้นเราเขามีผู้ปกครองยังไงเพราะแม่เขาคุมได้หมดแม่เขาบิ๊กแบ็กเนาะ <laughs> ขอบคุณนี่คือทีมงานครับพี่น้องครับ เขามาแล้วฝากกดกำลังใจให้กำลังใจฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งให้น้ำพี่น้องครับเมื่อแรงเจอกันแน่นอนครับเราจะ
ก่อนจะสับตะไคร้ไปปักตะไคร้ก่อน
แม่นครับเอาสิจะคุยกับแดนเซอร์อีกรอบนึงครับเบิ้งเพลงหน้าวินเป็นยังไงเมื่อแรง สิเต้นดีมาไหนเดี๋ยวฝ่าวมากนะครับตอนนี้มันกำลังฮ้อนอยู่ เย็นๆ เขาแต่ห้องน้ำบ่อยๆหน้าวิน โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องครับอยู่ที่บ้านเจ้าภาพเด้อพี่น้องครับผม ฝากพี่ฝากน้องไม่เขาตั้งใจครับเห็นเราจะกดผ่านพี่น้องครับ โอ้ สวยๆพี่น้องครับนี่คือเป็นครัวครับพี่น้องครับขอบพระคุณ อย่างสุดซึ้งครับพี่น้องครับขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณซี่หลายๆขอบคุณครับ